คือทางด้านนั้นจะเป็นน้ำป่องเนาะทางนี้เป็นน้ำพานมันจะมาตัดกันที่นี่น้ำใจมะคนดีทัวร์สุดท้ายเราวแล้ค่อยเรียนคันโบลีกินกลับไปให้แดดได้ยูนี่เราจะเป็นอันโสมนะเขาเปียกเด้อทุกคนเขาเปียกใส่ไข่แช่แพรอยู่บารอนความสาพีเลยทุกคนผู้ใดมาโดนเขาบางตอนได้มาลองอะไร มันนี่ก็พบกับซาตีต่อน้อยมดจากซองเดอะฮีโร่เามันนี่เราเป็นพวกเขาจะพากันไปกินข้าวเปียกเนาะแต่ว่ามาขอมาเปิดคลิปยูทีนี่เนาะก็คือจุดน้ำซองสีของหลวงขาบางเนาะแมนอ่าตัวนี้ท่านจะเป็นน้ำขาเนาะเสียนสี่มันจะใซส์เนาและตอนนั้นจะเป็นอ่าน้ำคลองเออสีจะคุ้นน้อยหนึ่ง แต่ว่าจุดพีมันก็คือเนี่ยถังเครงนี่มันจะมีซองซี่เนาะโบฮงบอกอยู่ไหนกองจะเห็นบอแต่ว่าที่เหายือนอยู่นี่เนะ่แบบเบิงแบบสัดเจนคณะเลยเแบบิงแกบบับกับแป๊กๆอยู่เด้มือนกับงามนมาอน,นีมาเปิดคลิปอยู่แบบแคมคานเนาะเป็นบอลที่งามหลายทุกคนเบิงมีดีมากนิ่งเป็นอย่างที่สุดยอดืออากาศแล้วก็เป็นอย่างที่สุดยอดบอลอะ่ะมาย่างลิ้นเนาะเพราะว่าอ่าอยู่สวนตัวนีนน้ม,น <c oughs> มันจะเป็นอัน นี่เนาะทุกคนยูนี่จะเป็นสวนเดินสาธารนณะแบบว่างามนะสามารถมานั่งลีนตอนเศร้าหรือว่าตอนแรงสินะแล้วก็สามารถเบงวิวงามๆของน้ำเน,ะนาะน้ำสองสีแบบบ่จะเป็นต้องอันไปฮอดอันบริครรมใก็ได้ทำมาหลวงอับางก็ได้เห็นน้ำสองสีสองสีคือกันทุกคนนี่ก็คืออ่ทาทั้งด้านจะเป็นน้ำของเนะาะทั้งนี้เป็นน้ำคานมันจะมาตัดกันนี่นี่น้นำคานจะมาสิ้นสุดลงทีน้ำของนี่เนาะ ขาเอะเป็นสาขาจุดสินสุดของสาขาของนำการตัวนี้มันอยู่นี่เลยผู้ใดที่มาหลวงเขาบางเนาะอ่ะสมาดมายืนชมวิวอยู่แถวนี้ได้เนาะวิวงามหลายทุกคนนี่อากาศก็เย็นดีแล้วก็งามอีกแล้วห่านเขาเปียกที่เราจะไปกินเนาะก็จะบอกไกลจากจุดตัวนี้อีกแ,แค่มันจะเป็นจุดสามแยกเนาะจากจุดทีห่านยืนนี่เลยที่เขาไปประมาณแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรทุกคน ก็จะเห็ดนั่นหา่านเขาเปียกยู่บงหา่านเขาเปียกตัวนี้เนาะก็จะมีจุดเด่นที่ว่าเป็นเขาเปียกใส่ไข่เนาะมันพิเศษอะไรแล้วก็จะมีอันยังก็ผักเคียมเจียว <Contain> er, ก็จะจะใส่น้ำมันจะหอมซแซ่บน้ำซุปห่าน,นตัวนี้เป็นห่านแซ่บนะแต่ว่าหลายคนที่มาหลวงขาบางจะบ่หูจักห่านตัวนี้เพราะว่าเขาจาจ,จ,จะกินห่านทั่วไปเนาะแต่ว่าห่านตัวนี้เป็นห่านพิเศษที่มดมาหลวงขบางทุกเทือตตอนได้กินแล้วก็ มีอันมีอ่ะปีที่แล้วเนาะมาประมาณจักมือขามาเธอะปีที่ทล <S 1> 1 <S แล้วทิดหนึ่งกินจักมือห้ามือมามาหนึ่งอาทิตย์เนาะแต่ว่ากินข้าวเปียกไปหา้หามือย้อนว่าแซ่บแพงเลยนะกินทุ่มมือนะตื่นมาต้องกินตื่นมาต้องได้กินเิอะนะข้าวเปียกหา่กหานนี่นะมันแซ่บแพงเดี๋ยวเขาจะพากันไปเบิ้งเลยเด้ออยู่ห่านข้าวเปียกเดี๋ยวเขาจะไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเนาะจากจุดนี้ไปหาห่านข้าวเปียก แม่นั่นประมาณเดี๋ยวจะให้เห็นทุนทางเลยเพราะว่าถ้าเบ่าไปเราไปเจอกันยวนอานกรเขเปียกก็จะบู๊หูเนะาะเดี๋ยวจังหวะจะพาไปเลยเด้อยน,นี่เนาะจากจุดน้ำสองสีที่เขาเบ้าเนาะก็คืออ่านี่จะเป็นทางยางอ่าจากจุดนี้ไปหาอาคารข้าเปียกเป็นแบบไดนเนาะเพราะว่าถ้าจะบอกทางไปกับทุกคนก็น่าจะบู๊หัวนะก็เลยถ่ายเบิ่งเลยนี่ทุกคนนี่เนาะ ทาคีทาอ่าทาคีมาเ้นนันแขมคานจะมาสินจะมาเจอสามแยกตัวนี้อ่าป้ายตัวนี้เราเป็นป้ายที่เคยใส่ว่าถนนสักกลินแต่ว่ามาทุกปีตอนไดทายนะครับก,กับอ่าป้ายตัวนั้นน่ะแต่ว่าปีนี้ป้ายเสียเลือดแต่ตอบฮหัวมันมีคนออกบอรือวแนวใดพี่ขี่รถมาเราจะมาเห็นอ่าแผนที่ทางมดนาะที่เป็นอันตัวเมืองหลวงเขงบ้างนี่แล้วก็ ทานข้าเปียกแม่จะไปเซน,นีเด้อทุกคนข้าเคียนถ้าขีมาาข่มันจะแขมค้านเนาะมานีมาหนีมาเห็นอะ่ะจุดนี้ปุ๊บทุกคนหยุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเดี๋ยวจะพาทุกคนขี่รถเข้าไปเลยเด้อเนาะหลังจากที่ขี้มากแล้วก็เลี้ยวซ้าย ขี่มาประมาณ100เมตรเลยทุกคนก็จะมาเห็นห่างกระเพียงแล้วเพราะหางกระเพียงเขาจะจับโบโซเลยโบมีป้ายโบมีอะไงนะเพราะฉะนั้นก็คือมันจะซอกยากนิดนึงอจ้ะแต่แซ่ห่านนี่มาสลายคนท้องอินมาสัตย์โอ้โหนี่เนาะเขามาแล้วก็จะมาเห็นห่านอยู่นี่เลยห่านอยู่เลยพีนอดแล้วทันจนร่างแข็งก็ะจิดบจ๊อย พอแแนวกินข้าวเปียกนี่เนาะหานพองคนซือวาห่านข้าวเปียกเส้นเสียงทองจะเป็นเอกลักษณ์ของพิคนเลยอยู่ทางด้านขวาเนาะก็จะอยู่ทางด้านหัวเนาะก็จะมีหานขายเครื่องทิ่ ของที่เราเลือกจากบอกขาบาวมีมั่วมีเสื้อผ้าทุกอย่างเลยทุกคนแล้วห่านข้าวเปียกจะเป็นห้าตนตัวนี้เด้อนี่ทุกคนมาก็สามารถมาซอกผ่าใดเราห่านข้าวเปียกจะเป็นห้าตนตัวนี้พอดีถ้วยสุดท้ายเราค่อย,ยพอดีเมือดด่อสิพอดีครบ กเกือบแจ็บเนาะเกือบแพ้หให้ยงเหรอมาทุกปีมานีเจ็ดมือนเรามากินข้าวเปียกหามื่น <c oughs> แม่เป็นเจ้าของห้านเลยวะอ,อันนี้ซื้อห้านเด็กก็ไม่ทานข้าวเปียกเส้นเสียงทองทานข้าวเปียกเส้นแสี่งทองแม่ซื้ออย่างส้มสุกทานแม่ส้มสุกเนาะนี่เป็นสมน้มนาเด้อทุกคนส้มนาเจ้าจของห,าห้านส้มนาเจ้าของห้านที่เฮ็ดข้าวเปี <c oughs> <ด>ยกแซ่บ ผู้ได้ได้ไปเที่ยวมาเที่ยวล่มบ้าเราจะเริืมมาแว่หันขบเพียกเสียงทองเด้อเข้าวัน่ายตั้งแต่จุดสามแย่หันเราไายเข้ามานี่ให้มาซอกหานได้ง่ายขึ้นนะเปะัดเสียงทองนี่แนะนังเราติดติดวัดเสียงทองเลยติดวัดเสียงทองเส้นกลางนี่แหละโอเคพู้ได้มากอาจจะเริ่มมาอุดหนุนหันไปเลยเดี๋ยวจังนายเขาจะให้เบิ้งมาว่าขาบเปียกเป็นแบบไหนเป็นอย่างจุแจนี่จะเป็นอ่า นี่เราะจะเป็นบรรยากาศทางในห้างของผมทุกคนนี่จะประมาณนี้ผู้ใดมากอะ่ะอย่าลืมมูฟนุนเนอเพคนจะมีน้ามียงครบมาเลยมีโต๊ะให้นั่งอยู่หลายโต๊ะอยู่ตอนนั้นชิกินอย่างต่อยตอนนั้นชิกินอย่างมือน,นี้กินช่อ้าวซินดาเด้อเลยมาหาันเขาเปียกเขามาหันเขาเปียกลูกสิกินสนดาเด้อเลยมัน คันโได้กินนี่กลับไปให้เธอได้ไหมปวยสุดท้ายแสดงว่ายังมีบุญอยู่สิบสองโมงแล้วนี่เหนอแล้ววันนี้อย่างเที่ยวโดยเที่ยวแหล่งมีบเห็นแล้วโอ้โอ้ด๋อยด๋อยแล้วแต่มือเนาะพ่อเ้าหนอแล้วแต่แคกจ้ะ เราจะไล่ขเขาหมาบ่าค่อยมามงนี่จากเถื่อนนี่จะไล่ามาหมาเป็นมงตอนเซาคือว่าเพิ่นไขเฮาตอนแรกเดี๋ยวจักนั้นเขาเปียกนะเราจะถ่ายให้เบิรงกด้วยทุกคนว่าเขาเปียกเป็นแบบไหนมาแล้วทุกคนมาแล้วนี่เราจะเป็นอันโซมนะเขาเปียกเด้อทุกคนเขาเปียกใส่ไข่แหงบัดเสียงทองเนาะหลวงคอบางนี่เนาะจะเป็นอ่า ไข่เนาะาะวปก,กติถ้ากินข้าวเปียกทััวไปก็คือจะบกคอยเห็นอ่ามีไข่มาทุกคนหรือวา่าต้องได้สร้างพิเศษแต่ว่ายูฮานนี่แมนเพื่อนจะใส่ให้เลยจะมีใครไข่แล้วก็แล้วก็วกมีอันผักเทียมเจียวเนาะที่เป็นอ่าเอกลักษณ์ที่จะใส่น้ำซุปน้ำจะหอมแล้วก็มีผักต่างๆทุกคนแล้วก็ใส่ซีนที่ซอยเป็นละเอียดเลยทุกคนเนาะแล้วก็จะมีอ่าทงงอกที่เพื่อนเอาให้ใส่ในข้าวเปียก โดย,โดย,โดย,โดยกินข้าวเน่ยตักกินข้าวไอเดียวยังพอน่ทาทถุงตงเห็นก่อนนี่ทุกคนบ่วงบ่วงก็จะเป็นบ่วงใหญ่ๆเลยทุกคนเป็นเอกลักษณ์ของโลคะบางสังเกตคือน้ำซุปมันจะเหนียวนุ่มทุกคนเป็นคุ้นๆเ,เลยนะทุกคนเวลากินนี่แบบแซ่บแหงนัวเลย เคองปรุงบทจำเป็นต่อส่ลายเลยว่ามันแฉบอยู่ละส่ในเดียวก็แฉบแบบอะไ้แล้วมะส่จะน,น,นาล้เหเเขขเี่ยวจากเหียวแเลยถ้าคนดีมีแต่พวกมาเียนเาก็จะกินายอีกเดี๋ยวจะขออนุญาตกินข่าเลยทุกคนเลย แช่เนื้หมักํำสูตรนี้ันีแล้วเ่อไปเห็ดสัามันเลยป้องสมบมัิเลยซิมน้ง่งเกิแต่สูตรสัมผันแลยเธอเขจะมีสูตรเฉพาะหานเลยทุกคนผู้ใดมาค่สามารถมาซีมได้น่าจะแิดเพื่ออีสข้าวหนึงอยู่เบียรคนมาอกว่าหนานานไทก็มีว่อ ให้หมูลงใส่โดยให้ลออลันกินได้ลยอป็ปากเป็นคำมือไปซัา ค่อยก็อดกินเลยเนพี่น้องเขาบางอย <1971. S 2> <Ms. S 1> ู่โอ้ใช่ไไก่อถ้าไปด้วยถ้าไปขายยุ่เบียงนี่เห็นน้หมดตลอดเลยขายเทยุเบียงโดยบูมีเขาเพียงอย่างนี้อ่ะอืมเวอยนนั้นสั่ะ ็ดเนีเ้ามันเหมืนเศร้านี่เต็มเคำใหญ่ๆสูบเข้าไปด้วยดูเวี่ยงให้ดะมาเทมาจีโซคาเขาเปียกเสียบหัวหอ แล้วก๋มีเดี๋ยวเคาเปรี้ยงไก,นะก,ก่โอ๊กอะเปรีย,ยนนไก่โอ๊กด้วยยยวนลุ่นน,ะน่าใสด้วยนะไห้สาขาเปียงไก่โอ๊กยบูบอนัมจากเพื่อกก๋ีแต่ว่าเส้นเขาจะเป็นเส้นแปงเหรอปะเส้นเข้าบุค่กหนิ่นด้วยเหมือนเน่ามันนุ่มกว่านุ่ม เส้นข้าวเปียกอยู่ห่างเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพาเจากเส้นเข้าแต่ทุกคนมันจะนุ่มมันจะนุ่มกว่านะถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นแป้งมันจะออกแข็งแล้วกระด้างนอยนึงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเส้นเขา้าเวลาเรากินนี่มันจะนุ่มเลยอืมเอนน โ,โอ้โหอสี่้นนี้เปิดมาสองสีปีแล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แลเนาะสองสีสอห้เนาะสีหาปีบอสแสบแท้ยูบอลอเขอเสาะาสหาปีด้ยทุกคนู <c oughs> ค้ใได้มาลวกขบางตองไดมาลองมาแหลตองได้มากินแล้วแหละทุกคนต้ไ,เไดเบิ้งคิมนี้ตองไดมาลองเลย<ฮ>อาารขขาเปียกเชียงทอง กับบริกนทุกคนเลยถวสุดท้ายกินแล้วปุ๊บเนกับพอดีเมียนห่านเลย <c oughs> อ่าทุกคนจะสังเกตได้เลยนะว่ามันมีหลายภาษาก็คือเนื่องจากความแซ่บของเขาเปียกคนเนี่ยนนแล้วเพออิคนมากินแล้วก็เป็นอันที่หูจักของคนทั่วไปนะแล้วก็จะมีรถทัวร์ของแต่ละบริษัทมาจะสังเกตเห็นเนาะมีหลายภาษานะว่าจะเป็นนะอันนี้าานของภาษานอันนี้ภาษาญี่ปุ่นหมคเล เป็นบ่อยอันนี้ภาษาญี่ปุ่นป่ะตัวนี้นะญี่ปุ่นอ๋อได้น,นี่เป็นญี่ปุ่นนะเป็นเกาหลีภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษมีอะไรทุกคนอันนี้บนในใจว่าเป็นภาษาฝร,รั่งบ่อรมันเยอรมันเหรอ าภาษาเยอรมันก็นมีเด้อยทุกคน,นบทองย<ส>าบทองยานะจิบงูจักเนาะแช่ข้างไหนประเทศใดมากกับมีอ่ะมีภาษาให้หมดเลยการันตีความแซบเนาะพอรถทัวร์หรือว่าบริษัททัวร์คนจะห้วหันได้แซบหรือคนจะพามาลงนะตัวน,นี้เขาจะเห็นเลยว่ามีหลายภาษามีหลายอันประเทศเทียนมาเทียนลหลวงขบางแล้วก็มาแะกินส่วนการจ่ายเงินเนาเป็นเงินสดหรือว่าโอนกระไดหรือว่าคนมีพบทุกอัน ธนาคารเลยมีครบทุกธนาคารเลยเขอบใจเลยรูกโฆษณาเอาสองดีเร้ไม่รวยเลยหรอเรื่อยๆเรากระเที่ยวร่วกผัวบ้างเดิมาจำได้ก็มาตองมานี่แหละเมียนทานมาแล้วเกือบบมดได้กินแท้แท้